ติดตั้งอุปกรณ์เสริม อีกแล้วครับท่านอ๋อแกได้แต่ ว่าจะเอาไป แก้ไขสักหน่อยพอดีอู่เขายังไม่เปิด ไอ้ยะ จะเอาไปตัดอันนี้ออก เสริมตัวนี้ ให้ดินมันม้วนมาข้างหน้าคืนครับอันนี้ดินมัน ไหลขึ้นแล้วมันตก มาข้างหลังครับ มันก็เลยต้องทำให้ขูดหลายรอบนะครับ แต่ถ้าเราตัดตัวนี้ออก เสริมตัวนี้ ปืด โค้งๆหน่อย ดินมันน่าจะไหลไปนี่ดีกว่าเดิม น็อตตัวที่หนึ่ง น็อตตัวที่สอง อ่ะอะไร อ่ะมอสไม่ตั้งละ
ก็มีนะครับ
โจล็อกให้
มะม่วงฟ้าลั่นมะม่วงมันหนองแซงมะม่วงทองดำมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงลิ้นงูเห่ามะม่วงมันเดือนเก้ามะม่วงแม่ลูกดกก็มีนะครับ เดินออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับที่หัวรถบริการไฟฟ้าของเรา
เนี่ยยังไม่เข้าล็อก อ่ะ แล้วก็ไม่ต้องขันแน่นอะไรครับ เดี๋ยวเราก็ได้ถอดออกคืน นี่ก็กุญแจเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ ก็ ครับหลังจากเราติดตั้ง อุปกรณ์เสริมปลายใบมีดเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาเริ่มทำการเซะ ลูกรังได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกรังที่ลงไว้ตั้งแต่ตอนยังไม่ได้รื้อแอดฟันนะครับ มีความแข็งอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังเซะออกได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เราผ่านการทดลองมาแล้ว สามอย่าง <laughs> ครั้งแรกแหนบครับเหล็กแหนบ ก็ใส่ได้ก็หัก แล้วก็รอบสองก็ เอาใบมีดเลยครับมาใส่ ตัดมาไม่แหละแต่ว่ายังไม่ได้ดามนะครับ ก็ตัดมาเพียวๆก็มาใส่ มันก็ทีนี้มันก็ไปกระแทกกับ แอดฟันเก่านะครับ ตรงทางรถขึ้นลงมันก็เลยหักอีก ก็เลยรอบที่สามนี่แหละก็เลยได้ ทำการตัดแล้วก็ดามข้างหน้านะครับ ก็เลยใช้ได้ทน ใช้ได้ดีอยู่นะครับ มันอาจจะไม่ได้ขูดหมดในรอบเดียวนะครับ เพราะว่า ด้วยความกว้าง ของใบมีดเสริมนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าเซนนะครับ ยี่สิบ เซนนี่แหละ เพราะว่ามันทำใหญ่ไม่ได้มันจะไปชนกับเหล็ก จอยนะครับ ก็ต้องทำแค่ มันสามารถสอดเข้าไปได้นะครับ เราก็เน้นขูดหลายๆรอบเอานะครับ นี่ครับเสะทะลุทะลวงหลุดกระจุยกระจายหมดนะครับ ทั้ง ป้ายปัก <laughs> เอาล้มหมด <laughs> รอบที่หนึ่งครับกันนี้ก็ รอบที่สองครับผม ไปช้าๆนะครับ ไปเร็วไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไปโดนเหล็กโดนอะไรนะครับ เพราะว่ารถมันหนักนะครับ รถคันใหญ่ ถ้าเราเบรกไม่ทันมันก็อาจจะเกิดความเสียหายกับรถหรือ กับคอนกรีตหรือเหล็กก็ได้นะครับ เหล็กจอยนะครับ เราก็ไปแค่เกียร์สองนะครับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็ค่อยๆไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ ติดครับให้เลเบอร์ดึงออกก่อนนะครับ อันนี้เราบูบดอัดเสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการแซะออกนะครับ แซะออกในที่นี้คือพอเขาให้ระดับหัวหลักตัดเกรดก็ เราก็แซะพร้อมกับตัดเกรดเลยนะครับ ถ้ามันเหลือยังไงก็ เราก็ได้แซะไอ้ทั้งหินทั้งอะไรนี่แหละ เศษปูนเศษอะไรจะได้ตักออกทีเดียวเลยนะครับ อันนี้เราแซะฝั่ง ทางนู้นเสร็จแล้วนะครับ มันแซะได้ที่ทีละข้างนะครับ <laughs> เพราะว่าเราทำมาติดแค่ปลายใบมีดด้านขวาอย่างเดียวนะครับ เราก็วนรถแซะเอาอย่างนั้นครับ วนซ้ายวนซ้ายเรื่อยๆก็หมดนะครับ ทั้งเศษหินเศษปูนเศษอะไรที่แทรกอยู่ครับแทรกออกได้หมดนะครับ ตอนแรกก็หนักใจนะครับว่าจะเอาออกยังไงเนาะนี่ เลเบอร์ ขุด น่าจะ ไม่ได้เสร็จงานเร็วแน่นอน <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับ